สวัสดีสมาชิก THTWEB ทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็จะต่อเนื่องกับ คลิปครั้งก่อนนะครับ เรื่อง ระบบตะกร้าสินค้า ครั้งนี้เราจะมาตั้งค่าตัวแปรของระบบตะกร้าสินค้ากันนะครับ เริ่มต้นเลยก็ให้ ล็อกอินเข้าสู่ระบบ Webmaster ก่อนนะครับ เมื่อเข้ามาสู่ในหน้าหลักได้แล้วเนี่ย ให้คลิกที่เมนูบาร์ด้านบน หัวข้อ 1.5 นะครับ ตั้งค่าโปรแกรมสำเร็จรูป จากนั้นให้เลื่อนไปที่ระบบตะกร้า สินค้าหรือว่าอย่างง่ายก็ได้นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งแล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่าตัวแปรครับ เมื่อเข้าสู่หน้าตั้งค่าตัวแปรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ในคอลัมน์คุณสมบัติก็จะเป็นการอธิบายว่าแต่ละ แถว ใช้ทำอะไรบ้างนะครับ ส่วนการตั้งค่าจะอยู่ทางด้าน ขวามือนะครับ เรื่องของ คอลัมน์ตั้งค่าตัวแปร ส่วนใหญ่แล้วในข้อ 4 ข้อแรกค่อนข้างจะสำคัญนะครับ โดยเฉพาะข้อที่ 1 เรื่องกำหนดสิทธิการเข้าชมนะครับ สำหรับ บุคคลทั่วไปนะครับ เข้าชมได้ปกติเนี่ยจะให้ตั้งเป็น yes เอาไว้นะครับ หากตั้งเป็น no เนี่ย จะขึ้น เหมือนกับ under construction นะครับ หรือว่าไม่สามารถเข้าสู่หน้านั้นๆได้นะครับ ในระบบตะกร้าสินค้า ถ้ากำหนดเป็น yes member เนี่ยก็จะ ต้องกรอก password ก่อนนะครับ ถึงจะเข้ามาสู่ระบบตะกร้าสินค้าได้ โดยปกติเราจะตั้งเป็น yes เอาไว้นะครับ ส่วนข้อ 2 เราสามารถกำหนดเรื่อง template ก็ได้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยระบบจะ แสดง template ควบคู่ไปกับตะกร้าสินค้าอยู่แล้วนะครับ หากต้องการแสดงเฉพาะ ตะกร้าสินค้าอย่างเดียวเนี่ยก็ให้ตั้งเป็น no เอาไว้นะครับ ระบบการค้นหาและเรียงลำดับตัวนี้ปกติ ส่วนใหญ่ก็ตั้งเอาไว้แบบนี้อยู่แล้วนะครับ เป็น yes เอาไว้ ข้อที่ 4 ราคาปกตินะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะ ไม่ค่อย จะแสดงกันไว้นะครับ เพราะว่า มักจะโชว์ในส่วนของราคาที่เหมือนราคาลดราคาพิเศษอะไรแบบนั้นนะครับ เพื่อใช้ในการคำนวณจริงๆ มักจะโชว์ราคานั้นมากกว่านะครับ ส่วนข้อที่5เนี่ยเป็นการกำหนดชื่อเทมเพลตที่จะใช้กับระบบตะกร้าสินค้านะครับ ปกติแล้วถ้าเกิดปล่อยว่างเอาไว้ลักษณะนี้เนี่ย มักจะใช้เป็นเทมเพลตหลักนะครับ ในกรณีที่ว่าเรามีเทมเพลตหลายๆอันเนี่ย ก็สามารถใส่ชื่อเทมเพลตนั้นๆลงไปนะครับ โดยจะใส่เป็น my template แล้วก็ตามด้วยชื่อเทมเพลตนั้นๆนะครับ อย่าง my template AA แบบนี้นะครับ การใส่ ส่วนข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 9 ก็จะเป็นเรื่องของ การกำหนดจำนวนสินค้าที่แสดงในแต่ละหน้าหรือว่าในแต่ละแถวนะครับ ก็จะมีให้เลือกตามที่ระบบตั้งเอาไว้ให้นะครับ สามารถมาเปลี่ยนแปลงได้ตามแถบตัวเลือกในนี้นะครับ ส่วนข้อที่ 10 เนี่ยค่อนข้างจะสำคัญเพราะว่า จะเป็นตัวกำหนด ตัวอักษรที่จะแสดงในช่องของรายละเอียดสินค้านะครับ ในกรณีที่เรามีการใส่ข้อมูลสินค้าเข้าไปเยอะๆเนี่ย แล้วแสดงผลในหน้าตะกร้าได้แค่ครึ่งเดียวหรือว่าได้แค่ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากจำนวนตัวอักษรที่กำหนดจากในนี้นะครับ หากต้องการจะใส่ข้อมูลเยอะๆเนี่ยควรจะกำหนด ค่า ตัวอักษรให้เยอะๆเข้าไว้นะครับ อาจจะเปลี่ยนจาก 150 เป็น 500 ตัวอักษรก็ได้ ส่วนข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 14 นะครับ จะเป็นการกำหนดในส่วนของรูปภาพสินค้านั้นๆนะครับ เป็นค่ามาตรฐาน เราสามารถกำหนดเพิ่มเติมจากในนี้ได้นะครับ อาจจะรูปภาพจริงๆของเราเนี่ยเป็น 150 พิกเซลเนี่ย ก็ใส่เป็น 150 ลงไปนะครับ ทั้งความกว้างและส่วนสูงสามารถจะกำหนดได้จากในนี้ อย่างความกว้างกำหนดเป็น 150 ส่วนสูงก็เอาไว้คงเดิมเป็น 75 ก็ได้เช่นกันนะครับ ลำดับถัดมา กำหนดจำนวนผู้เข้าชมที่เป็นสินค้าสุดฮอตก็ตัวเลข ใส่เข้าไปนะครับ 18ถึง19เนี่ยตัวนี้สำคัญหากไม่ทราบเนี่ยก็ ไม่ควรเข้ามาแก้ไขนะโดยเฉพาะข้อที่19 เพราะว่าตัวนี้จะเป็นปุ่มสำหรับการ คลิกเพื่อสั่งซื้อนะครับปกติแล้วจะ ไม่ควรเข้ามาแก้ไขนะในข้อที่19ส่วนข้อที่18เนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้ใน จะเป็น หน้าสำหรับแจ้งขั้นตอนการชำระเงินนะครับอย่าง กำหนดหน้า หมายเลขหน้าเพื่อเข้าไปดู ขั้นตอนการโอนเงินอย่างหมายเลขบัญชีแบบฟอร์มการชำระเงินอะไรต่างๆนะครับ ก็ใส่เป็นชื่อไฟล์ .html ลงไปนะครับ ในข้อที่17เนี่ย ส่วนนี้จะเป็นเวลาเราสั่งซื้อสินค้าไปแล้วแล้วต้องการที่จะเลือกสินค้าต่อเนี่ย ก็ให้ระบุชื่อหน้าหรือว่า URL ของหน้านั้นๆลงไปนะครับ อย่างที่เห็นในปัจจุบันเนี่ยอันนี้จะเป็น เวลาสั่งซื้อสินค้าต่อเนี่ยระบบก็จะพาไปหน้าตะกร้าสินค้าอย่างง่ายนะครับ ในกรณีที่เราใช้เป็นตะกร้าแบบแยกหมวดเนี่ยเราอาจจะ copy URL จากช่อง address มาวางในตำแหน่งนี้ก็ได้เพื่อระบุตำแหน่งหน้า ของ หน้าหลัก ของระบบตะกร้าสินค้าได้ ในส่วนลำดับการ เรียงลำดับสินค้าก็ สามารถเลือกได้จากแถบตัวเลือกได้นะครับ จำนวนภาษี กำหนดได้นะครับในนี้หรือว่าอัตราค่าขนส่งสินค้า จะเป็นอัตราเดียวนะครับถ้าเกิดว่าคำนวณจากตรงส่วนนี้นะครับ อย่างราคาส่ง50 บาทอะไรแบบนั้น หรือว่ายอดขั้นต่ำที่ ไม่คิดค่าส่ง ก็กำหนดได้จากในนี้นะครับ จริงๆแล้วเราสามารถกำหนดค่าจัดส่งได้จาก ตอนที่กรอกแบบฟอร์ม ในการสั่งซื้อ เดี๋ยวในคลิปถัดไปก็จะมี การกำหนด ค่าขนส่งอีกทีนะครับ ต่างหากจากในนี้ 2ส่วนสุดท้ายก็คือ รูปแบบของ การตัดผ่านระบบ บัตรเครดิตนะครับ อย่างของ PayPal อย่างที่เห็นในปัจจุบันเนี่ย เขาจะแสดงทุกระบบเลย เราสามารถปิดเปิดแต่ละระบบได้จากในนี้นะครับ ตั้งเป็น yes เป็น no ไอคอนภาพต่างๆของ ระบบนั้นๆนะครับ หากเรามีการใช้ระบบใดระบบหนึ่งเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว อย่างของ PayPal จะให้กำหนดเป็นอีเมลนะครับ เพื่อเวลาเราคลิกไปที่ PayPal แล้วเข้าสู่ระบบของเขานะครับ ถัดมาก็เป็นการกำหนดสีของตาราง สินค้าต่างๆ ก็สามารถคลิกได้จากไอคอนด้านหลัง เลือกแล้วก็คลิกเลือกเฉดสีเข้าไปนะครับ ความกว้างของตารางสินค้าก็กำหนดจากที่นี่นะครับ ข้อที่ 51 สุดท้ายเลยก็ จะเป็นภาพประกอบต่างๆนะครับ สำหรับ ในแถวแรกเนี่ยหรือไอคอนแรกที่เป็นภาพตัวอย่างเนี่ย อันนี้สำหรับ คลิกเพื่อ เลือกรูปภาพจากที่เราอัปโหลด เข้าไปแล้วนะครับ หรือว่าจะอัปโหลดเพิ่มเติมก็คลิกที่ Browse ส่วนไอคอนด้านหลังเนี่ยจะเป็นรูปภาพจาก ที่ระบบ THTWEB เตรียมเอาไว้ให้นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อมีการแก้ไขข้อมูลอะไรต่างๆเรียบร้อยก็ให้บันทึกข้อมูล หรือหากจะต้องการรีเซ็ตค่าใหม่ก็ให้ตั้งค่าเริ่มต้นใหม่นะครับ จากนั้นก็กลับไปดูในหน้าของ ระบบตะกร้าสินค้าตามปกตินะครับ